Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะ เป็นเกมแนวอ่า MOBA อนิเมะห้าปะทะห้านะท่านผู้ชมนะเออตอนนี้ก็เปิดให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟอ่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเซิร์ฟฮ่องกงนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นก็ไต้หวันนะครับแต่ว่าสามารถปรับเป็นภาษาอังกฤษได้นะท่านผู้ชมนะ วิธีการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดผ่านตัวแอป คิว โอ โอ นะท่านผู้ชมนะสำหรับอ่า Android นะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะท่านผู้ชมเอ้ย พี่ก็ไม่อยากจะมู่เท่าไหร่ดอกนะคนดูนะฮะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้เด้อสำหรับอ่า Android นะฮะ ส่วน iOS เนี่ยก็ย้าย store ไปโหลดที่ประเทศไต้หวันหรือว่าฮ่องกงก็ได้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าฟิลิปปินส์ก็ได้นะครับอืมเนาะเกมนี้นะครับอ่านี่ผมก็ใช้อ่าเจ้าตัว วี พี เอ็น ยู ยู Booster ในการเล่นเอานะครับท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับผมก็กด go ไปก่อนนะครับน้องๆนี่มันก็จะมีในส่วนของ normal แล้วก็ เอ ไอ match แล้วก็ start room ผมจะเล่น normal แล้วกันเนาะ เฮ้ยมันมีไต่ rank ด้วยนะคนดูนะ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วนของอ่า เอ ไอ Match ดูก่อนสักตราหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าโอ้พี่โกไม่โหดไม่เก่งได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู บ้ากายาเรสอ่ะ เอาละรอนะครับคนดู เอ้ยลงแรงเลยดีกว่าว่ะคนดู เฮ้ย อ่าโซโล่แล้วกันนะ Industrial ไปลุย ลงแรงมันจะโหดเกินไปเปล่าวะคนดูผมอยากชิวๆก่อน เอาชิวๆก่อนดีกว่ากูไปเล่น เล่นโหมดธรรมดาก่อนดีกว่าคนดู นี่ นะครับก็ย้อนออกมาได้นะครับมันจะมีให้เล่นนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะแอคซงแอคซิปอะไรอ่ะ อ๋อมันเชิญทีมได้นะครับอันนี้แมตช์นี่มีโหมดแบบอ่า point match ก็มีนะท่านผู้ชมนะผมจะเล่นแมตช์แบบ All Star Arena กันนะเอาง่ายๆนะครับ Start Room เลยดีกว่าอ๋อนี่เป็นเล่นกับคนดูโอเค เอา normal normal player ไปแมตช์เลยครับ วู้ฮู้ มาเว้ยมาเว้ย โอเคโอเคกดครับพี่เฮ้ยโซโลโอ้โหตัวละครโหดนะมีตัวให้เล่นเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะเออรวมอนิเมะ MOBA ห้าปะทะห้าจริงๆผมมาเล่นลูฟี่นะลูฟี่ก็โหดนะผมขอเล่นลูฟี่แล้วกันรอบนี้นะ อย่านี่ โกตรึงทันจิโร่ก็โหดนะครับผมบอกเลยแต่ผมขอเล่นลูฟี่แล้วกันรอบนี้เฮ้ยอิจิโกะโคตรโหดโคตรเท่อันนี้มันเอาอิจิโกะมาลงเลยเว้ยเฮ้ยซาสึเกะแล้วก็ลูฟี่แล้วก็นารูโตะโอเคซุนโกคูมันรวมหลายอนิเมะมากนะไม่ว่าจะเป็นวันพีซนารูโตะดราก้อนบอลจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์อาล็อกอันเดสอ่าฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์แล้วก็อะไรอีกว่าบีเทพมรณะโอ้โห
俺は諦めが悪いんだ。
โอ้เยอะคนดูดราก้อนบอลนะครับเยอะประมาณเก้าเรื่องแปดเรื่องนะท่านผู้ชมนะสำหรับอาจจะตัวเกมนี้เนาะ
俺は諦めが悪いんだ。
มาเว้ยเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนรู้ โอ้ฝั่งนู้นมันมีตัวอะไรบ้างวะน่า บ้ากะ ฝั่งนู้นมันมีโอ้โห มีไอ อิดาริยูจิแล้วก็ไอ้นี่นะครับ อ่าอะไรนะคิคิอ่าโซโซยักเหรออ่านว่าไงวะตัวไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้คิรุยะคิรุยะเหรอใช่ไหมแล้วก็เนซึโกะแล้วมีอูซบแล้วมีฟิเซอร์ด้วยนะโอ้โหมีแต่ตัวตึงนะเนี่ยบ้ากะ รับรองว่ารับรองว่าซิ่งแน่ๆเลยนะคนดูอย่างเงี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย รอครับทีนี้
Welcome to All Star Arena.
มา Welcome to All Star Arena
Five seconds till the battle begins.
ไป
Prepare to strike.
อัน นี้ผมเล่นบนมือถือ
All troops deployed.
อาร์ โอจี Phone เจ็ดนะท่านผู้ชมนะ อูนาซูคอมจูแจปิดโนแปทูเมจูแม่ เฮ้ยผมว่ามันวิ่งแปลกๆว่ะ ผมควรไปวิ่งกลางนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมทำไมควบคุมผมมันแปลกๆวะเดี๋ยวขอปั๊บก่อน โอเคนี่นี่นี่ กดค้างไว้เพื่อวิ่งโอเคไป
Our turret is under attack.
ได้อยู่ ได้อยู่คนดูผมมา
First blood.
เฮ้ยใคร first blood วะ ตรงไหนมาหน้าโอ้โหข้างบนกำลังนัวกันเลยจะใส่นัวนี่เนี่ยนัวเนียหน้างัน เอาเว้ยเอาเว้ยลูฟี่เรานัวตรึงนะใครเปิดกันแล้ววะฝั่งเราเปิดกันแล้วเหรอข้างล่างมาโอ้โหข้างล่างลงสามกูจะรั่ว ข้างบนนี่ไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้จากบีเทพมรณะนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ย เอาดิ เออ
An ally has been slain.
สวยครับ ลงก่อน skill คนดู เว้ยนี่มันอยู่นัวเลยนะนี่ข้างล่างตรงนี้สวย ปั๊บ
Our turret is under attack.
ผมลืมใส่ ปุ่มนะแต่ผมขอใส่ปุ่มก่อน ที่จริงมันปรับได้อยู่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันซ่าจัดเลยอันนี้
Our turret is under attack.
อาร์ โอจี Phone นี่มันมีนี่นะท่านผู้ชมนะมีฟังก์ชัน ทักษะของ MOBA ลงก่อนเลย spacebar เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
Our turret is under attack.
นี่เลยครับสวย สวยปั๊บเปิด skill ก่อนเลย สวยครับอืมยาฮูก็มาล้วงนี่ครับ
Our turret is under attack.
ก็มาดิครับ เย้ มาดิมาดิอุ้ย
An ally has been slain.
ประมาทไม่ได้ นะคนดูนะฝั่งนู้นมันมีคนด้วยนะ ในผม
Enemy double kill.
ping ร้อย สิบนะครับผมต้องเล่นระวัง อุ้ยโอ้โหกูตายได้เลยนี่คนดูเอ
Our turret is under attack.
อเกือบตุย recall กลับบ้านก่อน
Our turret is under attack.
บ้าแก ข้างบนกันกำลังนัวเลยนะ ถ้าเล่นไม่ดีแพ้ได้เลยนะครับคนดูผมบอกเลย อูนาซูกอ
Our turret is under attack.
ปูทาฟินยโรปาโทนินจูนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
Our turret is under attack.
นั่นมันโหด จังเลยวะเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันเริ่มมันโหดแล้ววะคนดูเกมมันวิ่งดีนะนี่พวกนี้ นี่ อืม ลำก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอแป๊บนึง ลูฟี่กมูกมูหนอ โอ้โหเจ็บ
Our turret is under attack. Successfully seize the giant creep.
โว้โว้โว้เฮ้ยมันเล่นป่าโคตรดีเลยเนี่ยไอเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งกลางนะคนดูระวังเลย
ルフィ、よろしく。
เอาเว้ยเว้ย burn burn ของมันเล่นเฉย นี่เลยครับสวย โอ้แม่งล้วงแม่งล้วงเพื่อนกูถึงในป้อมเลย
Our turret is under attack.
โอ้มันใจมันกล้าว่ะไอตัวนี้แสดงว่ามันเล่นจนช่ำมันนะโอ้แรงแรงแรง นารูโตะนอน <laughs> นอนล่วงเป็นผงคนดู ระวังเรื่องข้างล่างอ่ะแต่ผมว่ากลัวมันมากลัวมันมาหลอยผมนี่แหละคนดู เย้ย
Our turret is under attack.
เอาดิ
Our turret
ถอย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 ไม่ไหวก็ถอยครับคน ดู
Your turret has been destroyed.
ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ทำอะไรเลยนะตรงนี้
Our turret is under attack.
ลง regen ก่อนอ้าว เฮ้ย นี่ครับสวยนี่ครับสวยโอ้ยโอ้ โห
You have been slain.
เฮ้ย โดนมันฟรีเซอร์กดได้ไง เออเฮ้ยซาสึเกะ เบสซาสึเกะทำอะไรวะ
Turret is under attack.
โอ้โหเอ้ย อันนึงผมกดตรงนี้ก่อน
An enemy has been slain.
Is under attack.
เบสซาสึเกะเราไม่ไหวเลยนะครับเฮ้ยแต่ข้างบนโหดอยู่ข้างบนพอได้อยู่นะครับ
An ally has been slain.
ข้างบนเราพอเล่นได้อยู่
俺は
แต่ตอนนี้ป้อมเราเริ่มพุนแล้วนะ
海賊王になる男だ。 Your turret has been destroyed.
อื ออิตารุริยูจิแม่งเอาเรื่องว่ะ โว้โว้เฮ้ยไอเนี่ยมันสายล้วงจัดเลยคนดู
Enemy dominating.
ฟาร์มแล้วคนดูนะผมไม่ไหวหรอกอย่างนี้
An ally has been slain.
วิ่งฟาร์มก่อน โอ้ฝั่งนู้นแม่งเล่นดีจังวะ
An ally has been slain.
นี่เอา ดิ
Under attack. Our turret is under attack.
ไหว โอ้โหมันเวลเจ็ด แล้วแม่งฟาร์มแม่งวิ่งโคตรดีอ่ะแม่งตัดแบบ
Your turret has been destroyed.
Turret is under attack.
ตัดฟาร์มเราโคตรดีนะคนดู เยอะ
Your turret has been destroyed.
An ally has been slain.
ปั๊บสวย นี่เลยครับสวย
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
เฮ้ยเอาดิพวกเออนั่นแหละ
Enemy monster kill.
สวยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่แต่คุ้มอยู่มันเข้ามันมันหิวมันหิวจัดเลยเข้ามาล่วงในในป้อม
Shut down.
เข้ามาล่วงในป้อมก็ล่วงเลยครับคนดูเอาเว้ยโอ้ล่างล่างได้ไหมนะอุ้ยเกือบแล้วยูจิ
Turret is under attack.
เอ๊
Enemy killing spree.
ทำไมดราก้อนบอลเรามันแปลกๆจังวะ เฮ้ยนี่ยิงดีนี่ยิงดี
オラルフィ、よろしく。
อืมอิตารุริยูจิเราสงสัยต้องโดนว่ะ
Enemy killing spree.
ตามไปไปตามล้วงมันในป่าดิ
An enemy has been slain.
เอ็งแวะฟาร์มเปล่าวะ
Our turret is
Your turret has been
โอ้โหป้อมกู
under attack.
destroyed.
พุนจัดเลยคนดู
俺は海賊王になる男だ。
โหได้วะ เออฟาร์มก่อนคนดู รอแต่แบสซาสึเกะเกิดนี่แหละแบสซาสึเกะกูตายกันเนี่ยมะ เฮ้ยบนระวังนั่นน่ะ
An ally has been slain.
โอ้โหแม่ง โคตรโหด โอ้ ฝั่งนี้แม่งโหดจัดเลยนะคนดูผมบอกเลย
Our turret is under attack.
เอาดิ อย่านะอย่านะแบสซาสึเกะ แบสซาสึเกะจัดสวย
Ally has been slain. Our turret is under attack.
นี่เลยครับสวย มาดิ
Your turret has been destroyed.
เฮ้ย ใส่ลงไม่ทันผมควรที่จะ skill เนี่ย ulti สักสองรอบนะ วืดได้ไงวะ นี่ นี่เลยครับสวย เฮ้ยโอ้โหโคตรแรง
Enemy rampage.
skill เลยวะ
Our turret is under attack.
เฮ้ย เลือด หายหมดเลย What the heck
Our turret is under attack.
What the What the heck โอ้เลือดหายเลยคนดูดูทีเดียวเฮ้ยสวยแบสซาสึเกะโอ้โหเกือบได้นะเกือบได้นะโอ้
Enemy killing spree.
ย เหงาเลยเว้ยนี่มันมันโหดจังวะ เนี่ยโคตรโหดเลย ดูดิดูสกอร์มันดิ ตัวล้วงโคตรดีเก้าตายหนึ่งของแม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ
俺は海賊王になる男だ。
เอาละเอาละมันเริ่มมันเริ่มปากดีนะปากดีนะน่ะคนดู เออฟาร์มให้ไวครับคนดู
には勝てぬ。
เกมนี้แทงคลิปไม่ค่อยไหวหรอกนะแต่ตายนั่นไงเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยคนดู
Enemy rampage.
海賊王になる男だ。
ยูจิยูจิสวยแบสซาสึเกะ เฮ้ยตายเลยโอ้โห
Our turret
อะไรวะน่า
is under attack.
What the heck
Enemy dominating.
โอ้โห สามตัวล่วงเลย
Enemy double kill.
แบสซาสึเกะกูไปแล้ว
Our turret is under attack.
โอ้ทีมแม่งยับจังเลยวะยับมากๆเลยนะคนดูนะยับแบบเละเทะนะ เละเป็นคลี่เลยอ่ะ บ้ากะ เออเฮ้ยอ๋อตายนั่นน่ะ
Down.
โดนป้อมตี
Our turret is under attack.
โอ้ ทีม เละจัดๆบอกเลย
Our turret is under attack.
นี่เนี่ยครับสวยสวย นี่เนี่ยครับสวยอ้าว เอาเด้เอาเด้ โอ้โหโอ้โหแบทแบทซาสึเกะเกือบร่วงเฮ้ยกูโดนท่าอุซบอีก
Our turret is under attack.
อย่านะเพื่อนอย่านะ เพื่อน โอ้ย
Enemy rampage.
โอ้โหยโอ้โหช็อต
Our turret is under attack.
มาสอง ตายเลยเหรอเฮ้ยทำไม skill มันแรงจังเลยวะคนดู
Enemy double kill.
What the heck เนี่ย ไอ้หนุ่มเนี่ยโอ้โหโคตรแรง
Your team has destroyed a turret. Enemy monster kill.
มันออกของอะไรวะคนดูดูกันนี้
An ally has been slain.
โอ้โหเวอร์ จัด
Our turret is under attack.
เนี่ยปิ้วปิ้วมา ตุยเลย
Your turret has been destroyed.
ตายเลยนะท่านผู้ชมโดนเข้าไปเนี่ยมันมันจะอินไหมวะ
Successfully seized the giant creep.
Our base is under attack.
เฮ้ยมันมันจะอินเรามันจะอินเรา
Our turret is under attack.
Your turret has been destroyed.
นี่นะครับสวย เฮ้ย เอ้ยเอาดิโอ้โหย
You have been slain.
มันบิงมาแค่ทีเดียวแม่งแตกเลยว่าโหดเกิน โอ้โหลูกพี่ ข้างล่างงูกุลโดนอิตาลีโยจิด้วยโอ้โห
An ally has been slain.
นารูโตะเราทำลุยไม่ได้เลยอะ
Our turret is under attack.
เอาดิ ตายแล้วนะอ่าเรียบร้อยโอ้ ชอบเดินลึก
An enemy has been slain.
นี่ยูจิชอบเดินลึก <laughs> อันนี้ก็โหดนะไออะไรนะไอ จำชื่อไม่ได้เพื่อนยูจิ
Enemy godlike.
俺は海賊王になる男だ。
มา นี่ตัวปูแกงจูนตัวปูนปูจินจุมตูมะสวยอือ
Enemy legendary.
斧
สวยครับ
Our turret is under attack.
ปั๊บ เย้เอาดิเอาดิ
Your turret has been destroyed.
อืออือเอาดิเข้ามาล้วงเข้ามา โอ้โหเกือบตายกู เอาดิเอาดิคนดูมันต้องเสี่ยงมาแนวดีกว่าครับถอยถอยเออจะตายนั่นในป้อมจะแตกกันนะเฮ้ย ไม่มีเงินออกของเลยนี่คนดูตอนนี้ผม
Our base is under attack. Enemy killing spree.
เอาเลยดิครับสวยนี่เลยครับสวยนี่เลยครับสวยเตะทีนึงโอ้ยไอตัวนี้มาทีเดียวแม่งแตกหมดเลยอ่ะ
Legendary. Enemy double kill.
นึกว่าจะล้วงได้โถอดล้วงเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ป้อม
Our base
กินเถอะพี่อย่างนั้นน่ะถ้าพี่จะตีผมขนาดนี้นะทีมไม่ทีมพี่เนี่ยว้า
under
เรียบร้อยครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Jump Assemble นะบอกเลยโอ้โหมีแต่คนโหดๆนะเดี๋ยวนี้นะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำเจตคลิปนะเออสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า